พระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายอปทาน ปัญจทีปทายิกาเถรีอปทานที่ห้า ว่าด้วยผลแห่งการถวายประทีปห้าดวง ครั้งนั้น ดิฉันเป็นหญิงผู้ท่องเที่ยวอยู่ในกรุงหังสาวดี ต้องการกุศลจึงท่องเที่ยวไปจากอารามหนึ่งสู่อารามหนึ่ง ดิฉันได้เห็นต้นโพอันอุดมในวันกาลปัก ทำจิตให้เลื่อมใสในต้นโพนั้นแล้ว นั่งลงที่โคนต้นโพ ดิฉันตั้งจิตเคารพ ประคองอัญชลีไว้เหนือเศียรเกล้า แสดงความโสมนัสแล้วคิดอย่างนี้ในขณะนั้นว่า ถ้าพระพุทธเจ้ามีพระคุณนับไม่ได้ ไม่มีบุคคลเปรียบเสมอ ก็โปรดจงแสดงปาฏิหาริย์แก่เรา ขอต้นโพนี้จงเปล่งรัศมีเถิด ทันใดนั้นเอง ต้นโพก็ได้สว่างโพลงพร้อมกับที่ดิฉันนึก มีรัศมีเป็นสีทองล้วน สว่างไสวไปทั่วทุกทิศ ดิฉันนั่งอยู่โคนต้นโพนั้นเจ็ดคืนเจ็ดวัน ครั้นถึงวันที่เจ็ด ดิฉันได้ทำการบูชาด้วยประทีป ประทีปห้าดวงสว่างโพลงล้อมรอบอาสนะ ครั้งนั้นประทีปของดิฉันสว่างโพลงอยู่จนถึงเวลาดวงอาทิตย์ขึ้น เพราะกรรมที่ทำไว้ดีแล้วนั้น และด้วยเจตนาที่ตั้งมั่น ดิฉันละร่างมนุษย์แล้วได้ไปสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ วิมานที่บุญกรรมสร้างให้ดิฉันอย่างสวยงามในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้น เรียกว่าปัญจทีปวิมาน สูงหกสิบโยชน์ กว้างสามสิบโยชน์ ประทีปนับไม่ถ้วนส่องสว่างรอบตัวดิฉันอยู่ ทั่วเทพพิภพโชติช่วงด้วยแสงประทีป สิ่งที่อยู่ด้านหลัง ถ้าประสงค์จะดู ก็จะเห็นทุกอย่างได้ด้วยจักษุ ทั้งเบื้องบน เบื้องล่าง และเบื้องขวาง ดิฉันปรารถนาจะเห็นกรรมดีกรรมชั่วที่คนทำ ในที่มีประมาณเท่าใด ที่มีประมาณเท่านั้น ย่อมไม่มีต้นไม้หรือภูเขามากางกั้น ดิฉันได้เป็นพระมเหสีของท้าวเทวราชแปดสิบพระองค์ ได้เป็นพระมเหสีของพระเจ้าจักรพรรดิหนึ่งร้อยพระองค์ ดิฉันเข้าถึงกำเนิดใดๆ คือจะเป็นเทวดาหรือมนุษย์ ในกำเนิดนั้นๆ ประทีปจำนวนหนึ่งแสน ส่องล้อมรอบดิฉันอยู่ ดิฉันจุติจากเทวโลกแล้ว เกิดในครรภ์มารดา เมื่อดิฉันอยู่ในครรภ์มารดา ในตาของดิฉันไม่หลับ ประทีปจำนวนแสนดวง ส่องสว่างในเรือนคลอดของดิฉัน ผู้พร้อมเพรียงด้วยบุญกรรม นี้เป็นผลแห่งประทีปห้าดวง เมื่อถึงภพสุดท้าย ดิฉันกลับได้ฉันทะที่มีในใจ เห็นนิพพานอันเป็นสภาวะเยือกเย็น ไม่มีชราและมรณะ พอเกิดมาอายุได้เจ็ดขวบ ก็บรรลุอรหันต์ พระพุทธเจ้าให้ดิฉันอุปสมบท นี้เป็นผลแห่งประทีปห้าดวง ดิฉันเข้าฌานอยู่ในมณฑป โคนไม้หรือในเรือนว่าง ประทีปส่องแสงสว่างตลอดเวลา นี้เป็นผลแห่งประทีปห้าดวง ทิพยจักษุของดิฉันบริสุทธิ์ ดิฉันฉลาดในสมาธิ ถึงความบริบูรณ์ในอภิญญา นี้เป็นผลแห่งประทีปห้าดวง ดิฉันเป็นผู้อยู่จบพรหมจรรย์ทั้งปวง ทำกิจเสร็จแล้วไม่มีอาสวะ ข้าแต่พระมหาวีระผู้มีพระจักษุ หม่อมฉันผู้ชื่อว่าปัญจทีปา ขอถวายบังคมพระยุคลบาทของพระองค์ ในกัปที่หนึ่งแสนแต่กัปนี้ ดิฉันได้ถวายประทีปใดในครั้งนั้น ด้วยการถวายประทีปนั้น ดิฉันไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งประทีปห้าดวง ดิฉันเผากิเลสทั้งหลายแล้ว ถอนภพขึ้นได้หมดแล้ว ตัดกิเลสเครื่องผูกดังช้างตัดเชือกแล้ว เป็นผู้ไม่มีอาสวะอยู่ การที่ดิฉันได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด เป็นการมาดีแล้วหนอ วิชชาสาม ดิฉันได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสอนของพระพุทธเจ้าดิฉันทำสำเร็จแล้ว คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ดิฉันทำให้แจ้งแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า ดิฉันทำสำเร็จแล้ว ท่านพระปัญจทีปทายิกาภิกษุณี ได้กล่าวคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้แล จบปัญจทีปทายิกาเถรีอปทาน